สวัสดีครับ ซึ่งคุณผู้ชมนั้นก็สามารถไปดูที่ผู้สร้าง obby ได้นะครับ ซึ่งก็ผมก็จะได้บอกมาแล้วนะครับ ว่า สอนลับ อย่างเช่น UGC สอนลับนะครับ Limited ก็ใครๆก็น่าจะรู้นะ ถ้าใครไม่รู้คุณก็จะต้อง refresh ไปเรื่อยๆนะ ครับเนี่ย คุณต้องเข้ามาในแบบนี้ ซึ่งคุณก็จะพบ กับ ที่ผมสร้างนะครับ เนี่ย ซึ่งผมก็ได้เขียนอยู่แล้วว่า UGC and Limited นะ อันนี้ผมเอามาจากแปลภาษา ซึ่ง ผมก็บอกไว้แล้วนะ เห็นไหม เนี่ย how to get UGC นะ ถ้าใครที่อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยออกแล้วเหมือนผมอ่ะ คุณก็เอาลองไปแปลดูนะ อย่างเช่นคำยาวๆ ถ้าคุณแปลไม่ได้ คุณก็ถ้ามันยาวเกินอ่ะ ก็ นั่นเลยนะ ซึ่ง Limited ก็ยังไม่สอนนะครับ ซึ่ง Limited ก็ ยังไม่ได้สร้างประตูนะครับ เนื่องจากว่าไม่รู้ อันนี้ผมได้ Limited มาแล้ว ใครที่ อยากได้ Limited คุณแนะนำมาแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ย ตามไอ obby นะ 161699065 อุ้ย เอาใหม่นะ 1616990605 เด็ก สี่เหลี่ยม6โอเคนะ ตามนี้เลย ใครอยากเข้ามาก็มาได้เลยนะครับ มาเยี่ยมชม โอเค ไว้เจอกัน